สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Story FPS Gamer นะผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ RE นะครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม VIP 9 นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ไม่มีตัวละครนะครับผม ช่องอาวุธเปิด4ช่องนะครับผม เขาก็มีไม้กระบองฮาโลวีนนะครับผม เวล 7 อันเดียวนะครับ เหรียญชุบมี5เหรียญนะครับผม เครื่องประดับมีชุดเซ็ต Wi-Fi นะครับผมครบ4ชิ้นนะครับผม มีลูกโป่งนะครับผมแล้วก็ มีชุดเซ็ต Minecraft นะผมธรรมดา2ชิ้นนะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไปทั้งหมด4ครั้งนะครับผม วงล้อใหม่ยังไม่ได้หมุนนะครับผม แรงระดับ เพชร VII นะครับผม แรงเมคาเวล37แม็กกันสร้างเลเวล24สำรวจเวล6นะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยนะผมก็มีปืน ไทเล็กดราก้อนแกตลิงนะครับผมเวล6นะครับ มีปืนโฮเวอร์ดราก้อนเวล6เวล5นะครับผม มีเดดไนท์ M37 นะครับผม ตามนี้เลยนะผมก็เดดไนท์ M37 นะครับ แล้วก็มีปืน แฟตไนท์นะผมเวล9นะครับ มีปืนดาร์กไนท์เวล7นะครับผม มีปืนฮาโร่ไนท์นะผมเวล6นะครับ มีปืนนิวอีพิสกานะผมแต่ยังไม่ได้อัพสายฟ้านะครับ แล้วก็มีปืนเอเลี่ยน M4 นะครับผมก็ยังไม่ได้อัพสายฟ้านะครับผม มีแกตลิงอัพแม็กนะครับผม ส่วนปืนอื่นๆก็ดูเองนะครับ แล้วก็มีปืนอีเวนต์ปืน SAWP นะผมอัพแม็กนะครับผม นี่นะครับผมอัพแม็กนะครับ แล้วก็มีปืนอีเวนต์ปืนลูกโม่สีทองนะผม เวล7นะครับผม มีปืนอีเวนต์ปืน 2016 ฮาโลวีน AWP เวล7นะครับ แล้วก็มีปืน STI เวล5นะครับผม มีปืน AK สีน้ำตาลเวล8นะครับผมมีไม้กระบองฮาโลวีนอัพแม็กนะครับผม แล้วก็มีปืนหายากปืนออโร่ M82A1 นะผมเวล4นะครับ หอ VIP ซื้อของไทเล็กดากอนแกตลิงนะครับผม แล้วก็ซื้อของแฟตไนท์นะครับ ไม่มีการ์ดเดือนไม่มีการ์ดอาทิตย์นะครับ ครับผม ID นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมนะผมแอดไลน์มาคุยกันนะผม ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ